ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมไม่งั้นผมจะส่งนักกล้าคนนี้ไปต่อยคุณถึงบ้าน ไม่อะพี่ผมไม่กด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  อะไรนะน้องน้องไม่กดเหรอเอ้ยไอ้น้องจัดการดิ
โอ้ยผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำแล้วผมจะกดไลค์ผมจะกดไลค์ผมจะกดไลค์ทุกคลิปเลยผมจะกดติดตามพี่ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าไม่อยากให้ ชะตากรรมเดียวเหมือนน้องคนนั้นนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ แย่แล้วครับทุกคนคือตอนนี้ผมติดอยู่กลางทะเลพร้อมกับฉลามที่ว่ายล้อมรอบผมอยู่ และผมไม่สามารถไปเกาะตรงนั้นได้เพราะว่าผมไม่มีของเครื่องมือพิเศษนะครับผมก็คือปากกาวิเศษนั่นเองทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะครับผมถ้าทุกคนกดไลค์จะทำให้ผมได้เครื่องมือพิเศษนั้นเดี๋ยวผมจะนั่งรอนะครับรอให้ทุกคนกดไลค์อืมรีบกดกันซิกดเร็วทุกคนได้โปรดกดเถอะผมอยากออกไปจากเกาะนี้แล้ว อืมเอ้ยนี่ไงทุกคนผมได้แล้วนี่ทุกคนผมได้แปรงแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มวาดวาดเรือเลยแล้วกันผมจะวาดเรือนะผมแบบคนอื่นอะไรเป็นเรือปกติใช่ไหมแต่ผมจะเป็นเรือที่ไม่ธรรมดานะทุกคนผมจะเป็นเรือยังไงอะเรือสปีดโบ๊ทเป็นเรือแบบนี้ทุกคนมีใบพัดตรงนี้มาเออเหมือนเรืออยู่แหละมั้งไหนอะทุกคนเอ้ยนั่นไงทุกคนได้แล้วทุกคนผมได้แล้วเออแต่มันไม่มีน้ำมันอะทุกคนนะผมขอวาดน้ำมันก่อนนะวาดน้ำมันวาดน้ำมันอืมเอาน้ำมันถังสีเขียวเลยแล้วกันถังน้ำมันมันไม่เหมือนกันนึงเอาใหม่อ่าทีนี้ก็นี่คือที่ใส่นะทุกคนนี่มันเหมือนไหมเนี่ยทุกคนไหนอะทุกคนเออเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมว่ามันแปลกๆทุกคนผมวาดถังน้ำมันผมได้ระเบิด ไปซะโอเคเอาเป็นว่ามันระเบิดไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราลงน้ำได้ดิไม่มีฉลามอยู่แล้วทุกคนโอเคผมรอดแล้วเว้ยอ่าผมจะไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันเลยดีกว่าเฮ้ยตรงนั้นเหมือนจะมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะทุกคนนั่นเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าฮึบฮึบใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอ่ะนี่ไงถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในหมู่บ้านมีอะไรมั่งโอเคตรงนี้มีนกมี เอ็น พี ซี มี เอ็น พี ซี สวัสดีครับเอ้ยนี่เหมือนจะเป็นธนาคารนะทุกคนโอเคขออนุญาตขโมยของครับอ่าลาลาทุกคนผมรู้สึกว่าบ้านมันน้อยไปอ่ะอืมแต่ผมไม่ช่วยหรอกฮะคือตอนนี้เป้าหมายของผมเหรอสิ่งที่ผมจะทำตอนนี้นะครับนั่นก็คือเหมือนมันจะมีเชื้อระบาดมาใหม่นะทุกคนเป็นเชื้อ Skibidi Toilet อ่ะมันจะเป็นโถส้วมนะทุกคนผมว่านะเราต้องเตรียมของเพื่อไปสู้กับมันละโอเคผมจะต่อสู้ยังไงดีงั้นผมเตรียมของไปเลยแล้วกันผมจะเริ่มวาดจากวาดดาบเพชรดาบเพชรชึบอ่าดาบเพชรนี่ดาบเพชรสุดเท่คนคิดว่ามันเท่ไหมถ้าเท่ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมอ่านี่คือดาบเพชรของเราเอ้ยนี่ไงทุกคนมันออกมาแล้วโอเคโอ้ดาบก็เท่อยู่นะทุกคนนั่นเดี๋ยวเราไปลองตีชาวบ้านกันดูนะว่ามันจะช่วยได้ไหม สองอุ้ยสองที่ตายแล้วทุกคน damage เท่าไหร่อ่ะ damage แปดโอ้พระเจ้าทีนี้เราก็อาจจะสู้พวก Skibidi Toilet ได้แล้วสิฮึบฮึบชึบนี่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 ของโคตรเท่ว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยควายควายควายโอ้ยทุกคนมาไล่ผมแล้วมาไล่ผมแล้วมาไล่ผมแล้ว help me help me ไปแล้วดีกว่าทุกคนอ่ะเราปลอดภัยแล้วโอเคผมต่อไปผมวาดวาดเป็นเพชรแล้วกันเอ้ยไม่สิวาดเป็น netherite เลยดีกว่าอ่า ผมวาดไม่ค่อยเหมือนแฮะอ่ะสมมติว่านี่คือ netherite แล้วกันนะทุกคนผมขอหกสิบสี่อันเลยนี่ทุกคนเราได้ netherite แล้วอ่ะนี่ทุกคนออกมาแล้วโอเคแต่ทุกคนผมลืมอะไรไปว่าการที่จะ craft netherite มันต้องใช้ของอุปกรณ์เพชรก่อนนั้นผมวาดเพชรเลยแล้วกันมาชึบคราวนี้ผมจะลองวาดเพชรให้ดีกว่าเดิมแต่ไม่ใช่เพชรใน Minecraft นะมันจะเป็นเพชรทรงสามเหลี่ยมแบบนี้อ่าดูดีดูดีทุกคนถือว่าดูดีอ่ะก็สวยอยู่แหละใช่แหละใช่มั้งใช่ทุกคนถ้าทุกคนคิดว่าสวยไหมถ้าคิดว่าสวยก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะอ่าส่วนผมคิดว่ามันสวยนะผมก็เลยจะกดไลค์แป๊บนึงทุกคนผมลืมเขียนว่าเอากี่อันผมจะเอาหกสิบสี่อันนี่ทุกคน อ่านี่ทุกคนเราได้เพชรมาแล้วโอเคตัดไม้กันดีกว่าแต่ผมจะไม่ตัดแบบธรรมดาไงผมอยากได้เลื่อยผมอยากได้เลื่อยนี่ทุกคนผมไม่ไหวแล้วเออจะใช้เลื่อยไงคนผมจะกลายเป็น Chainsaw Man มีด้ามจับนี่ไงทุกคนได้แล้วเอ้ยนี่ไงทุกคนได้แล้วผมได้เลื่อยแล้วโอเคตัดไม้กัน ปึ๊บโอ้ยตัดไม้ช้าจังเลยทุกคนไม่เป็นไรนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเค ผมว่าของเท่านี้ก็อาจจะสู้พวก Skibidi Toilet ได้แล้วแหละนะทุกคนโอเคนี่ไม้สิบแปดอันผมว่าน่าจะได้แล้วเรามา craft ของกันเลยดีกว่า craft เลย craft เลย craft เลยไม่ทุกคนผมได้ชุดเกราะเพชรแล้วอ้าวโคตรเจ๋งอ่ะทุกคนอืมถ้าผมจำไม่ผิดนะทางที่จะไปหา Skibidi Toilet น่าจะไปทางนั้น โอเคครับผมเดินทางก่อนเลยแล้วกัน หนึ่ง โอเคทุกคนผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะครับที่พวก Skibidi Toilet มันอยู่โอ้ยทุกคนทำไมมันเยอะขนาดนั้นอ่ะอุ้ยผมว่าผมสู้ไม่ไหวแน่เลย เออผมผมว่าไม่ได้การแล้วผมต้องวาดแอปเปิลทอง enchant นะทุกคนโอเคนี่ลูกกลมๆลูกกลมๆอ่าฮะชึบโอเคผมว่าเราต้องละวาดแอปเปิลทอง enchant แล้วเว้ยทุกคนผมว่าผมว่าเราน่าจะสู้ไม่ไหวนะเพราะมันเยอะมากเลยอ่ะผมขอหกสิบสี่อันเลยแล้วกัน หกสิบสี่อัน ว้าเนี่ยนะครับทุกคนโอเคโอ้ยทุกคนมันเยอะมากเลยอ่ะเอ้ยมันมาแล้วทุกคนมันฆ่าแกะด้วยไม่ได้ละมันฆ่าแกะทุกคนมันฆ่าแกะนี่แน่นี่แน่อึ๊บโอเคมาดิมาดินี่สองตัวสองตัวสองตัวโอ้ยทุกคนมันตีแรงมากมันตีแรงมากโอ้แย่แล้วทุกคนโอ้โหมากันเป็นกองทัพเลยผมจะจัดการ Skibidi Toilet ให้หมดนะ ฮึบฮึบโอเคนี่พวก Skibidi Toilet น่ะมาซิมาซิมาซิอยู่น้อยดีกว่าโอ้ยโอ้ยทุกคนทุกคนผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว ฮึบโอเค มาดิทุกคนมันเยอะมากเลยมันหนึ่งนะผมว่าผมสู้ไม่ไหวว่ะผมว่าทุกคนผมว่าผมตายทุกคนผมว่าผมตายมันเยอะเกินไปอ่ะมันมีทั้ง Skibidi Toilet อบังมีทั้งบอพาราอ่าปรสิตด้วยแล้วก็มี Skibidi Toilet ปกติโอ้ยเยอะเกินไปเยอะเกินไปโอ้ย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 ทุกคนผมผมผมมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยอ้าโอ้ไม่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 ทุกคนช่วยผมด้วยโอ้ยโอ้ยนี่เนี่ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ยทุกคนผมว่าผมตายไม่นะไม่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 ผมยังไม่อยากตายผมยังไม่อยากตาย ฮึบ นี่ผมจะต้องฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่า นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ทุกคนผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว อ่า เออนี่แน่นี่แน่ อึ๊บอ่า อ่ะทุกคนผมตายเลยโอ้ยทุกคนไม่ได้ไม่ได้ทุกคนผมว่านะชาวบ้านกำลังตกอยู่ในอันตรายแต่ตอนนี้แปลพิเศษของผมหล่นอีกแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมผมจะรอทุกคนกดไลค์โอเคครับทุกคนขอบคุณสำหรับการกดไลค์ครับโอเคโอเคโอเคผมวะว่าผมไม่ทนละให้กลายเป็น Titan ที วี Man ไปครับทุกคน โอเคนี่คือตัวผมแล้วกันนะ อ่าหัวผมจะตัวขาวหัวขาวขาวหัวขาวขาว อ่าเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น Titan ที วี Man โอเคทุกคน Titan ที วี Man มันจะเป็น แบบนี้นะอ่าแล้วก็หัวสีม่วง แล้วมันก็จะมีเป็นตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลยทุกคนตัวใหญ่ๆเลย ก็จะมีลำโพงอยู่ตรงนี้อ่าโอเคทุกคนผมว่าหัวเราจะกลายร่างเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ทุกคนผมกลายร่างเป็น Titan ที วี Man แล้วโอเคผมจะต้องไปจัดการพวก Skibidi Toilet พวกนั้น เพื่อที่จะให้ชาวบ้านปลอดภัย เดินไปทางนั้นโอเค ผมจะเดินไป ไปหาพวกมัน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ถึงกันแล้วนะ โอ้ นี่ทุกคนผมกลายเป็น Titan ที วี Man แล้วทีนี้ผมก็วิ่งเร็วมากด้วย จัดไปทุกคนผมว่าแค่นี้ผมอาจจะฆ่าได้ชิวๆนี่ Titan ที วี Man จัดการอ่านี่ไงมาถึงนี่สองตัวนี้เลยอ่าตายไปซะ น่ะน่ะน่ะเหลือสองตัวนั้นด้วยที่ไล่ฆ่านกเหรอไล่ฆ่านกไล่ฆ่านก โอเค ทีนี้ก็เหลือพวกนั้นแล้วอุ้ยมันเยอะเกินไปอ่ะทุกคนผมว่านะ เอ้ยไอพวกน่าเกลียด โด หวัดดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยมากันเต็มเลยมากันเต็มเลยทุกคนมันมากันเต็มเลย ปึ๊บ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเยอะเกินเยอะเกินเดี๋ยวนะ ทุกคนผมเพิ่งสังเกต ว่ามันมีอะไรเนี่ยปืน ที เอฟ จี สิบ เค อุ้ยเดี๋ยวมันมาเยอะเกินไปมันคือปืนอะไรอ่ะ ใช้กระสุนนิวเคลียร์ด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ยมันชาร์จพลังให้ใหญ่ดิ้ง โอ้ย โว้ว อ่าพวกนั้นก็ไม่รอดแล้วพวกนั้นก็ไม่รอดแล้ว นี่ตายไปซะตายไปซะตายไปซะฮึบอ้า